ชม บ้านต้นไม้หลังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะคะ มามิ้นมาดูปลา สวนรื้อแล้วนะคะ เตรียมจะปลูกใหม่ ต้นมะม่วงเป็นต้นมะม่วงป่านะอายุร้อย ร้อยปีขึ้นไปนะ ดูนกแม่มิ้น นก เอามะม่วงเริ่มหมากแล้วดินี่ นี่มะม่วงป่าออกออก ด้านหลังจะปลูกข้าวนะคะตอนนี้เก็บเกี่ยวหมดละ ตรงนี้จะเป็นสระ ปลาตะเพียน สระจะปูผ้ายางค่ะมีน้ำตลอดปี ใช้น้ำจาก ไฟโซลาร์เซลล์ ต้นว่าที่ ซื้อมาปลูก ติดละออกใบละ สระด้านนี้จะเป็นเลี้ยงปลาตะเพียนที่ใส่ผ้ายาง ส่วนด้านนี้จะเป็นเลี้ยงปลาดุกแต่น้ำแห้งแล้ว ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาคมน้ำก็จะเริ่มแห้ง ปลาเรายังเหลือไหมหรือว่าเอาไปหมดแล้วนี่
หมดแล้ว
เอาไปกินหมดแล้ว ตรงนี้อากาศเย็นดีมากเลย